นปัจจยเพสาจะปะเนขาโลตาตุปะปุสสะโกจะโภคโลธาตุมาตะโกติสัตโตนิเชโวสุโยสัมโภคนายังกิลานะปัจจยเพสาจะปะเนขาโล จิกุสนิโย อิมังโพธิกายังปัตตวาอธิวิยาจิกุสนิโย ติสายังติ อิมินาปุญญ
เปิดนำด้วยพี่น้องเปิดนำเด้อ
กัมเมนะ อุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริโยปกาลาจามาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราสากุณวันตานาลาปิจาภมมามาลาจาอินตาจตุโลกปาลาจเทวตายโมมิตามนุสจามัสสตาเวริกาปิจาเพสตาสุขีอนโตปุญญานิปาคตานิเมสุขังจติวิตังเกตุกิปังอเปทะโวมาตังอิมินาปุญญากัมเมนะ อุทิเชนะจากิปะหังสุลาเตเทวะตนุปัตตานังเสตานังเยทันตาเนกิดาธัมมายาวานิปานาโตมะมังนัสสันตุสัพพตาเยวายัตตาสัตโตภเวภเวอุสุจิตังสันติปัญญาสันเลโกวิริยังอินามาลาลาปันตุโนกาสังกตุจาริเยสุเมพุทธาธิภาวะโตนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกาพุทโธจาสังโฆนาโทตาโลมามังเตโสธัมมานุภาเวนะมาโลกาสังลาปันตุมาสัพเพสัตตาเวลาหุนตุสัพเพสัตตาอปยาปัชฌาหุนตุสัพเพสัตตาทิกาหุนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุสุขีสุขีสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันตุอาเสสโตทุกขปัตตาจะเนทุกขาพยาปัตตาจะเนพยาสุข ปตาจะนิสุขาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะธัมเมหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุ
เราตามเด้
กาสังกาสา
อ โอกาสะโอกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทานเอา
ขอสมาทานเอา
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ขอคณิกาสมาธิ
ขอคณิกสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
ขอจงบังเกิดมี
ขอจงบังเกิดมี
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งสติกำหนดไว้
จะตั้งสติกำหนดไว้
ที่ลมหายใจเข้าออก
ที่ลมหายใจเข้าออก
หายใจเข้ากำหนดรู้
หายใจเข้ากำหนดรู้
หายใจออกกำหนดรู้
หายใจออกกำหนดรู้
สามหนและเจ็ดหน
สามหนและเจ็ดหน
ร้อยหนและพันหน
ร้อยหนและพันหน
ด้วยความบ่ประมาท
โดยความบ่ประมาท
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเถิด
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด สาธุตั้งสติเด้อพี่น้องเด้อ ดำรงจิตให้มั่น ใครอยากจะพุทโธก็พุทโธได้ พุทเข้าไปช้าๆ โธหายใจออกช้าๆ พุทโธ โธ